เออวันนี้มาเที่ยว
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาด
เปลี่ยน
อันไหน
เจ้าขานะครับ
ตลาดเจ้าค่ะ
หลังโควิด4
ไปดิเอก
ปี
เออเที่ยวกัน
เจ้าขามีผัวไปหมดแล้วอะ
ไป
ตอนแรกยังไม่มีผัว ตอนนี้เจ้าขา อันนี้เป็นร้านอาหารเขานะครับ โอ้ก็พอมีบ้างนะนี่นะครับ
โอเค อันนี้เรามาตลาดเจ้าค่ะ และอันนี้คือเมนูที่เราสั่งมานะคะ หอยทอดค่ะแต่หน้าตามันแปลกๆเหมือนไม่เคยกินแบบ
หอยทอด ต้องลอง
ที่ทอดแบบเป็นกรอบแบบเนี้ย เคยจะกินแบบเป็นแพรๆเดี๋ยวเรามา ลองชิมนะ มันทอดแบบ
โอ้โหคือแบบว่าเน้นๆเหมือนกันนะ
กรอบนะ
อ่ะลองเลยครับ
กรอบ
เป็นไงครับ
อารมณ์เหมือนหอยชุบแป้งทอดกรอบ
นี่โอเคก็อร่อยอ่ะ ราคาเท่าไหร่ครับอันนี้
40 บาท
บ้าไปแล้ว40ครับ ครับ บ้าไปแล้วครับ40
ราคาไม่ได้แรงแต่ว่า
ไม่แรง
อารมณ์เหมือนเป็นแป้งทอดกรอบจริงๆอ่ะ
อ๋อก็
ไม่ใช่หอยทอดนะ
เป็นแป้ง
แป้งทอดกรอบ
ก็ได้อยู่เอาเหอะเอาเหอะ40ตอนนี้น้องตูนกำลังกินข้าวนอกบ้านครับนี่
อร่อย หอยแครงเยิ้ม
อยู่บ้านไม่ยอมกินต้องกินข้างนอก ลีลาครับชาวบ้านเรียกลีลา
อร่อย
น้องอิดก็กินเหมือนกัน กินข้าวนอกบ้านเหมือนกันโอเค ขอนิ้วหน่อยน้องอิดขอนิ้วดิอร่อยไหม
อร่อยไหมคะ
ขอนิ้วหน่อย
น้องอีนอร่อยไหมลูก
เงียบ แสดงว่าหิวกลางวันไม่ได้กินข้าวนี่ลาบปลาดุกแพ็กเกจจิ้งเป็นใบตองนะครับคือแบบ
25 บาท
25 บาทคือเฮ้ย
เออน่ากิน
คลาสสิก
ใบตอง
อันนี้คือคลาสสิกครับ
อันนี้คือเราสั่งมาเพิ่มเผื่อว่า
นี่ครับ
มันจะหมดตอนแรกไม่
เล่นใกล้ๆนะลูก
คิดว่ามันจะเยอะ
เอออย่าไปไกลนะ
เลยสั่งมาอีก40 บาท
ลองนั้นลองตักกินดูสิเนี่ย
อ้าว
ลองเลยครับ texture ดูดีนะครับเนี่ยมีผักมีอะไรด้วย
เขาบอกว่าผักเนี่ยปลูกเอง
ผักปลูกเองโอแม่เจ้า
ใช่ผักที่บ้านเขาแม่ค้าเขาบอก แล้วเมื่อกี้แม่ค้ากำลังแต่งตัวแบบชุดไทยสวยงามมาก
แม่ค้าคือจัดเต็มครับ
อยู่โซนด้านในต้องเดินไปหน่อย
อร่อยนะตูนนะ
ใช่ รสชาติดี
ก็สมราคากับ20 บาทแล้วเนี่ย
25
25 บาทก็โอเคครับโอเคถือว่าผ่าน จะไปไหนครับ จะลงมาข้างล่างเหรอ ลอง นี่จะน้องอีจะลงมาข้างล่างเหรอระวังนะครับ โอ้โหนี่นะครับ สวยงามครับ
แม่เธออับอายใครเขาว่าไม่สั่งสอนเราให้ดี แม่ปูจึงได้ใจ ตัวเองยังไม่เท่าไร อยากอยู่ไปติติงใครเขา มันแม่ปูพร่ำสอนลูกปู
อันนี้เป็นเส้นทางลงไป ไอ้นี่นะครับ ลงไป ดูน้ำน้องอิดหยุดครับหยุดครับ หยุดลูกเดี๋ยวจมน้ำดูแค่นี้ครับนี่นะครับเนี่ยเต้น นี่มาแล้วครับคนเต้นแล้วหนึ่ง พอแล้ว กำลังถ่ายรูปอยู่ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนครับเอ้ยกลางคืนใช้ได้อยู่นะผมว่า นี่นะครับ กลางคืนสวยอยู่นะ
เก็บไว้ให้ตัวฉันมัวแต่เดาบอกกันว่าไง ก็คิด
นี่อันนี้น้องตูนไง
หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนชมมารักกัน ถูกใจเธอมาตั้ง ไปจะทำไง ก็คิดแล้วเรื่องอย่าอยู่เหมือนกัน